พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วกลับมาบ้าน มาเลาะเบิ่งป่า สำรวจป่าแถวบ้านเจ้าของ มาพ้อผึ้งเก๋าลัดดอกหนึ่ง ตอนนี้จักสิเอาได้บ่ได้จ้ะนี่ ละเบิ่ง พี่น้องละเบิ่งสภาพป่า ต่างกันกับอยู่สกอตแลนด์หลาย โอ้ ยายแอ๋วว่าละตั๊วละว่าสิคิดฮอดสกอตแลนด์ หนำซ้ำ ละเบิ่งจ้า จักว่าเพิ่นมาตัดต้นไม้ตัดป่าอีกแต่ยามใด แปนเอือดเติดอีกเลยบาดทีเนี้ย ยายแอ๋วบ่ได้มาป่าจักเทื่อเลยบ่เห็นเนาะ นี่จ้า เห็ดผึ้งเก๋าลัดก็ได้ จักสิได้บ่ได้ พ้ออีกแล้วจ้า มีอยู่นะจ๊ะนี่ เก๋าลัด ผึ้งเก๋าลัด หันมาทางนี้สิ โอ้ หงายหลังซะละ แต่ก่อนอยู่เดิ่นนี่ อยู่หม่องนี้ออกหลายหลายพี่น้อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้ละเบิ่ง ถูกตัดหมดแล้ว ผ่านอยู่จ้าพี่น้อง วันนี้ก็สิย่างหาต่อละจ้า พ้ออีกแล้วจ้า ดีใจจังเลย นี่ก็ผึ้งขาลายหมวกน้ำตาล ยายแอ๋วบ่อยากได้เพิ่นจ้า เดี๋ยวเห็นบ่จ้าพี่น้อง ยายแอ๋วคิดว่าเห็นเห็ดผึ้งเก๋าลัดอีกแล้ว จำบ่ได้ว่าหม่องใดที่เคยเห็นเพิ่นออกเพิ่นขึ้นหลายๆ นี่จ้ะ แม่นอีหลี โอ้ นี่จ้ะ นั่นก็แม่น นั่นก็แม่น แม่นแท้ๆ โอ้ หัวหลุด โอ้ เป็นแมงเป็นหนอนแล้วละเบิ่ง หัวหลุดขึ้นมาก็เห็นหนอนเลย เสียดายจัง แล้วดอกที่ดึงมันเงินสิเอาได้บ่นี่ พี่น้องละเบิ่ง ว่ามันสิเอาบ่ได้ เอาได้อยู่แค่ดอกอันที่ว่าเป็นหนอนมันหั่น อันนี้ก็เอาได้ นั่นก็แม่นเด้นั่น ดอกใหญ่เอาได้บ่นี่ มันหมดอายุแล้วติ โอ้ย ไต่ไม้คักแท้ ใส่เบิ่งดู ว้าว เอาได้นะแม่ สาธุ มันอึดแม่อยู่บ้าน ทางนี้มันอึด โอ้ พุ้นน่ะ เอาได้แน่เด้อ เอาได้แน่เด้อ นี่จ้า เอาได้อยู่ ขอโทษหลายๆ เด้อ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่ง ตัดแล้วจั่งพาเบิ่ง ผึ้งขาลาย หมวกแดง หมวกส้ม สวยแซ่บนะจ้า รุ่นนี้ ขอช็อตงามๆ เนี่ย บาดที่นี่ก็สิเก็บ แซ่บเด้อจ้านี่ หัวแดงหัวส้มนี่ เอา <laughs> เอา ปูด ปาด ปาด ปูดขา พุ้นน่ะ ยังมาคือเผิ้งหนังทีนี่ แม่นบ่ โอ้ แม่นแท้ๆ ละ บ่เคยเห็นเพิ่นเกิดอยู่ป่านี่จักเทื่อ บ่ได้เห็นนี่ล่ะ เอ้า มาเอายากแท้ล่ะ เห็นหลายดอกเติบอยู่ อู้ เผิ้งเก๋าลัดจ้า ให้เอาว่ามันเผิ้งหนังแม่นละเบิ่ง เผิ้งเก๋าลัด โอ้ หม่องนี้หม่องที่เคยได้เก็บหลายๆ ตัวนี่ โอ้ แม่นอีหลีอะ โอ้ย เหยียบซะเนาะ แม่นอีหลี โอ้ย อย่าแม่นเหยียบ เบิ่ง ก็ว่าอยู่ที่หม่องใดเนาะ หม่องที่เคยได้เก็บหลายๆ ว่าซั่น เพิ่นถืกรถเหยียบจมธรณีแม่นละเบิ่งเนี่ย เบิ่งจ้ะเบิ่ง ยายแอ๋วย้านเหยียบเห็ด อันนี้ก็แม่น เอาอยู่ดอกนี่ บ่น้อยดอก ก็ว่าเคยเห็นเก็บอยู่หม่องหนึ่ง มันสิเป็นโพน เป็นมอดนี่ล่ะจ้า แต่ว่าจำบ่ได้เนาะ ถืกเหยียบเบิดอะ นี่ก็แม่นตัวนี่ โอ้ เหลือต้นซาดเห็ดเด้ เห็ดบาป เห็ดบาป เห็ดข่อยแท้เนาะ รถตัดไม้ตัดป่า <laughs> เห็ดข่อยพี่น้อง เห็ดแม่ยายแอ๋ว กองามๆ เนี่ย ขอช็อตงามๆ เนี่ย อ๋อ นี่จ้ะ ก็สิแม่นดอกหนึ่งนี่เด้อที่นั่น ถืกเหยียบถืกไถไปหมดเลย นี่จ้ะ โอ้ อ่อนๆ อยู่เลย เกาลัดดอกงามคัก นี่จ้าพี่น้อง กลุ่มนี่ที่ยายแอ๋วได้อะ มีแต่งามๆ อ่อนๆ อยู่เลย หาบ่พ้ออีกแล้ว นอกจากว่ายายแอ๋วสิตาบ่ดี ก็เลยเหลียวบ่เห็นก็บ่จักจ้า เบิ่งดูพุ้นน่ะ ดอกเห็ดอยากขึ้นหลายพี่น้อง โอ้ย ไม้สักเท้าก็หลุดมือ เอาได้บ่เนาะ คือทรงเฒ่าจ้ะ เห็ดทางนี้ก็แฮงอึด ทางบ้านแม่ยายแอ๋วนี่ ขามันอยู่ลึกแท้ ดอกอ่อนๆ อยู่ อันนี้เด้อ สันเธออ่อนอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งสภาพ ทำไมถึงอยู่คนเดียวคะ ไม่เหงาหรือไงเนี่ย ผึ้งเก๋าลัด ปาดขา พี่น้องเบิ่งขา เบิ่งขานางดูพุ้น สวยจังเลย พ้อแล้ว ในที่สุดก็พ้อแล้วเด้อจ้า ผึ้งหวาน แถวบ้านยายแอ๋ว เบิ่งนะจ้า ตุมุอยู่ เป็นหยังคืออยู่ผู้เดียวอีกล่ะนี่ ดีใจหลายจ้า โอ้ อย่างงามเลยจ้า ยายแอ๋วอยากได้แต่รุ่นนี้ละ ผึ้งเก๋าลัดจ้ะพี่น้อง นี่ แซ่บขนาดได้รุ่นนี้ ย้ายป่าเด้อนี่จ้า ยายแอ๋วมาหาเลาะเบิ่งผึ้งน้อย หมวกดำ หม่องนี้เคยได้เก็บหลายหลาย ก็หนึ่งหันพ้อคนโปแลนด์ พ่อแม่ลูกก็มาหาเก็บเห็ดคือกัน แล้วเบิ่งลูกเพิ่น ปีกายนี่บ่ออก ออกอยู่แต่ว่าบ่หลาย ปีกายนี่ บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง เพิ่นสิออกปีเว้นปีก็บ่จักจ้า ฟ้าวไปไวแท้พ่อแม่ลูก ยายแอ๋วสิเอาให้เพิ่น คันเพิ่นสิเอานี่ ยายแอ๋วเก็บไปไว้ถ่าหมู่เด้อนี่จ้า เอาได้บ่ แมงดอก แมงเด้อ หอยถืกเหยียบแล้วเบิ่ง
Wow, you know a lot about mushrooms.
มีคนสองคนมาพ้อข่อยเก็บก็มาเก็บนำข่อยอยู่นี่
Oh my God.
ข่อยสิเก็บให้เพิ่น เพิ่นอยากได้
It's so hard to see.
Because I do the YouTube video.
Isn't it crazy? It's 'cause they're brown.
Yeah,
Oh, look at the size of that one.
Yeah, I let you have,
That's too big.
I let you have this.
Oh.
นี่จ้าพี่น้อง เห็ดที่ยายแอ๋วมาได้อยู่ในป่าแถวบ้าน ครั้งแรกของปีนี้ที่เขามาเก็บมาสำรวจป่ากะไคแน่อยู่จ้า ก็ได้แกงบักใหญ่หนึ่งอยู่ ผึ้งหวานหายากอีหลีเด้อจ้า แล้วเบิ่งได้ตั้งว่าดอกหนึ่ง แล้วก็ผึ้งเก๋าลัดก็ได้หลายดอกอยู่ แล้วก็ผึ้งน้อย หมวกดำขาเหลืองๆนะจ้า ยายแอ๋วก็แบ่งให้คนที่มาพ้อกันอยู่ป่าเก็บเห็ดไปนำหน่อยหนึ่งจ้า บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิจบคลิปสิออกป่ากันเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ